Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้ก็มาเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นของวันที่ 17 18 แล้วก็ 19 นะคะ ก่อนอื่นเลยเขาบอกให้เราเรียนในหนังสือหน้าที่ 35 นะคะ ก็คือหน้านี้เป็น paragraph นะคะ แล้วก็มาช่วยกันตอบคำถามนั่นเอง จะเป็นเรื่อง was were นะคะ เด็กๆสังเกตเลยนะคะ was were คืออะไรนะคะ คือกริยาคือ verb นะคะ was were นะคะ มันก็คือ is am are ในรูปของอดีต is นะคะ am are นะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือใช่ไหมคะอ่ะเป็นอยู่คือ อันนี้คือปัจจุบัน อ่ะปัจจุบัน ที่แต่ว่า was were ก็แปลว่าเป็น อยู่คือ เหมือนกัน แต่อยู่ในรูปของอดีต เป็นอดีตของ is am are นะคะ หลักการใช้ก็คล้ายๆกัน is am are ก็ต้องดูที่ประธานใช่ไหมว่าต้องใช้ยังไงใช่ไหมคะ was were ก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยว Kruthian จะเปิดให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆดูนะคะในโทรศัพท์ของ Kruthian นะคะ เห็นไหมคะว่า was were นะคะ I he she it เนี่ยใช้กับ was you we they ใช้กับ were นะคะ อันนี้คือใช้ในประโยคบอกเล่านะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ He was a student last year, but he became a teacher last month. พวกเขาเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเมื่อวานนี้ พวกเขาเรียนคณิตทั้งวัน เห็นไหมคะว่ามันใช้ในรูปของอดีต อ่ะทำไมถึงเป็น was ดูที่ประธาน he นะคะ เขาบอกนี่ไง he ใช้กับ was ใช่ไหมคะ ทีนี้ข้างล่าง they were นะคะ เห็นไหมคะว่า they ใช้กับ were นะคะอ่ะ they ใช้กับ were you we they ใช้กับ were I he she it ใช้กับ was นะคะจำแค่นี้นะคะอ่ะทีนี้ ก็จะมีนะคะรูปร่างที่เป็นถ้าเป็นปฏิเสธนะคะก็คือ was บวก not ใช่ไหมคะ อันนี้ใช้ในรูปแบบปฏิเสธนะ หรือเขียนในรูปย่อว่า wasn't อ่ะถ้า were ในรูปปฏิเสธก็จะเป็น were บวก not ก็จะเป็น weren't Weren't ในรูปนี้นะคะอ่ะจำง่ายๆเลย คือ is am are ในรูปของอดีตทีนี้มาดูจดหมายฉบับนี้ เขียนวันที่เท่าไหร่ 25 May นะคะ วันที่ 25 พฤษภาคม เขาบอกว่า Dear diary, Dear diary, it wasn't อันนี้เห็นไหมเป็นปฏิเสธละ It wasn't a nice day yesterday because the weather wasn't good. มันเป็นวันที่ไม่ดีเลย เมื่อวาน yesterday เป็นวันที่ไม่ดีเลย เพราะว่า the weather เนี่ย wasn't good อากาศเนี่ยไม่ดี In the morning ในช่วงเช้า it was windy and cloudy คือมันมีอะไรคะ windy นี่คือสภาพอากาศ windy คือมันมีลม and cloudy คือเมฆหมอกใช่ไหมมันมีลมแล้วก็มีเมฆ In the afternoon แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ย there was heavy rain นะคะ ก็คือมันมีฝนเนี่ยตกหนักมากเลย เด็กๆสังเกตไหมตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะเป็นพูดถึงเรื่องของเมื่อวานในรูปของอดีตนะคะในรูปของอดีต ทีนี้เขาบอกว่า My friend and I were in the park. ฉันเนี่ยแล้วก็เพื่อนของฉันเนี่ยอยู่ที่สวนสาธารณะ We weren't อันนี้คือมาจาก were not ที่ครูเทียนบอกนะ We weren't happy because we didn't have our umbrellas นะคะ พวกเราไม่มีความสุขเลย เพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้เอาพกร่มมา ไม่ได้เอาร่มมาด้วย We were very cold and wet นะคะ พวกเราเนี่ยหนาวเย็นมากแล้วก็เปียกโชกเลยนะคะ ทีนี้มาดูข้างล่าง ประโยคคำถามมาตอบไปด้วยกันนะ Was it a nice day yesterday? เมื่อวานเป็นวันที่ดีไหม เด็กๆว่าเขาพูดว่าเมื่อวานเป็นวันที่ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ เวลาตอบอ่ะ ก็ตอบว่าอะไรคะ No, it was not. It wasn't อ่ะ ก็ได้แค่นี้อ่ะ What was the weather like in the morning? ในช่วงเช้าอากาศเป็นยังไง นี่ไงเขาบอกว่า In the morning it was windy and cloudy. It was windy and cloudy นะคะ ข้อนี้ก็คือ it was windy and cloudy. What was the weather like in the afternoon? เขาก็บอกว่า in the afternoon เนี่ย It was heavy rain. There was heavy rain นะคะ หรือว่า it was heavy rain อ่ะ การตอบประโยคนะ ให้ขึ้นไปดูนะคะ คือเวลาทำข้อสอบง่ายๆเลยเด็กๆ มาดูที่ประโยคคำถามก่อนแล้วค่อยขึ้นไปหานะคะ มันจะได้เร็วนะคะ อ่ะ ข้อที่ 4 Where was Jane in the afternoon? Jane อยู่ที่ไหนนะคะ อ่ะ Jane อยู่ที่ไหน อ่ะ อยู่ที่ไหนคะ เขาบอกเขาอยู่ที่ไหน In the park, in the park นะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะใช่ไหม Why wasn't Jane happy? เขาไม่ happy เพราะอะไรคะ เขาเนี่ย นี่ไงเขาบอกว่า we weren't happy ไม่ happy เพราะว่า we didn't have our umbrella เขาไม่ได้เอาร่มมาใช่ไหม อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็เป็น Kruthian อยากสอนว่าเวลาเราตอบ ไม่ว่าจะทำข้อสอบโอเน็ตหรือข้อสอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้มาอ่านประโยคคำถามนะคะคำตอบมันจะอยู่ในเนื้อเรื่องทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ง่ายๆเลยก็เป็นเรื่อง was were เหมือนกัน เขาบอกให้เราเลือกเอา was were หรือว่า wasn't คือ was not หรือ were not เนี่ยเขาไปเติม Kruthian บอกแล้วให้ดูที่อะไร ให้ดูที่ประธาน อ่ะ ให้ดูอีกครั้ง อ่ะ ให้ดูอีกครั้ง อ่ะ เห็นไหมคะ I he she it ใช้กับ was you we they ใช้กับ were ไม่ว่าจะเป็นประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคบอกเล่า มี you อันนี้คือ you ละ ต้องใช้อะไรคะ ก็คือ were were you ทีนี้คำตอบเป็น no no แล้ว no มี I no I wasn't where เป็น you คือ where were you? I ใช้กับ was I was It good it ใช้กับอะไรคะ it ใช้กับ was Was is good. It was fantastic. Ben คนเดียวไหม and Harry ด้วยนะ แสดงว่ามีสองคนต้องใช้อะไร were เป็น no they weren't. They ใช้กับ were ใช่ไหม แต่ว่าเป็นประโยคปฏิเสธก็เป็น no ก็เป็น weren't นะคะแค่นี้เอง ต่อไป เขาบอกว่าหน้าที่ 27 ข้อที่ 8 Write a diary about a happy day. Use the diary above as a model. เขาบอกว่าให้เราเขียนไดอารี่เกี่ยวกับสิ่งที่มีวันที่มีความสุขนะคะ เด็กๆอาจจะไปอ้างอิงจากที่เราเรียนมาก็ได้นะคะ ก็เขียนลงไปนะในข้อนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า Goodbye.